สวัสดีผู้ติดตามและท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเพลง จักรวาลสัมพันธ์กันอยู่นะครับของภูมิมินท์ ให้เราคาด คาโป้นะครับไว้ที่ ช่องที่ 2 ท่อนแรกนะครับ เล่นที่สายที่ 2 ช่องที่ 1 นะครับ 2 ช่องที่ 3 1 สายเปล่าแล้วก็ สายที่ 5 ช่องที่ 3 นะครับ ต่อไป สายที่ 2 ช่องที่ 3 2 ช่อง 1 2 ช่อง 3 1 สายเปล่า แล้วก็สายที่ 5 ช่องที่ 3 สายที่ 1 ช่องที่ 3 2 ครั้ง จากนั้นก็สายที่ 6 สายเปล่า สายที่ 3 สายเปล่า 2 สายเปล่า สายที่ 1 ช่องที่ 3 ช้าๆนะครับ ต่อไปนะครับ เล่นที่ สายที่ 1 เปล่านะครับ 1 ช่องที่ 3 สายที่ 1 ช่องที่ 5 พร้อมกับสายที่ 5 เปล่า จากนั้นก็ มาเล่นที่สายที่ 1 ช่องที่ 8 นะครับ กลับมาที่สายที่ 1 ช่องที่ 5 พร้อมกับสาย 5 เปล่า 3 สายเปล่า 1 ช่อง 3 1 สายเปล่าแล้วก็ 6 สายเปล่าพร้อมกันนะครับ 3 เปล่า 2 ช่อง 3 1 สายเปล่า 1 ช่องที่ 3 ช้าๆนะครับ ต่อไปนะครับ ดีดที่สายที่ 3 เปล่า สายที่ 1 เปล่า สายที่ 1 ช่องที่ 3 นะครับ ให้เราจับในลักษณะทาบเลยนะครับ 4 สาย จากนั้น ดีดที่สายที่ 4 ช่องที่ 3 พร้อมกับสายที่ 1 ช่องที่ 5 ก็จะได้ จากนั้นเล่นที่สายที่ 1 ช่องที่ 8 กลับมาที่สายที่ 1 ช่องที่ 5 สายที่ 3 เปล่า สายที่ 1 ช่องที่ 3 1 สายเปล่าและ 6 สายเปล่าพร้อมกัน 3 เปล่า 2 ช่อง 3 1 เปล่า 1 ช่อง 3 ช้าๆนะครับ ต่อไปนะครับ ดีดที่สายที่ 1 สายเปล่านะครับ 2 ช่อง 3 พร้อมกับสายที่ 4 เปล่า ต่อไปนะครับ 1 เปล่า 1 ช่อง 3 1 เปล่า 2 ช่อง 3 2 ช่อง 1 3 ช่องที่ 2 สายที่ 1 สายเปล่า สายที่ 2 ช่องที่ 3 แล้วก็สายที่ 6 ช่องที่ 3 พร้อมกัน ก็ จบนะครับ อินโทร ช้าๆนะครับ จังหวะที่จะส่งเข้าท่อนร้องนะครับ ให้เรา พอเราจับ สายที่ 6 ช่องที่ 3 แล้วก็สายที่ 2 ช่องที่ 3 ให้เราเพิ่มสายที่ 1 ช่องที่ 3 แล้วก็ดีดลงเพื่อที่จะส่งเข้าท่อนร้องนะครับ ความรักฉันไม่ต่างจากดาวพลูโต ประมาณนี้นะครับ สำหรับคอร์ดที่ใช้ในเพลง จักรวาลสัมพันธ์กันอยู่นะครับ ก็จะมีคอร์ด C นะครับ E minor A minor D minor แล้วก็คอร์ด G นะครับ ส่วน pattern การเกาก็ เบส 3 2 1 2 3 เบสนะครับ คอร์ด C แล้วก็จะ 5 3 2 1 2 3 E minor 6 2 3 1 2 3 E minor 5 3 2 1 2 3 กลับมาที่ E minor 6 3 2 1 2 3 F จะเป็น F major 7 นะครับ 4 3 2 1 2 3 E minor เหมือนเดิม 6 3 2 1 2 3 D minor 4 3 2 1 2 3 G 6 3 2 1 2 3 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองร้องดูสักท่อนนะครับ ความรักฉันไม่ต่างจากดาวพลูโต ที่ลอยโผ ออกไปไกลแสนไกล โดยไม่รู้เลยว่าวันไหน ที่จะลอยไปลับตา ยังโคจรในจักรวาล แต่ไร้ซึ่งการมองเห็นค่า ปรารถนาให้สุริยามองมาที่ฉัน ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วน คอร์ดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในลิงก์นะครับ สำหรับเพลงจักรวาลสัมพันธ์กันอยู่ของภูมิมินท์ก็น่าจะมี ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ